อื้อหือ
หมดจะกลับไปแล้ว
ฮะ โอ้โหสุดยอดเดี๋ยว
พ่อ พ่อกำลังถ่ายคลิปใช่ไหม
ใช่
ถ่ายคลิปอะไรอ่ะ ถ่ายคลิปอะไรครับพ่อ
คลิป นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเทใส่แก้วนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็รวมมาอีกแก้วนี้ ต่อต่อไปแก้วสุดท้ายนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ อืม
พ่อเทไงอ่ะ พ่อจะคนก่อนใช่ไหม
ไม่คนหรอกนี่แหละ อย่างดี
นี่นะครับ
โอ้โหเหนียว เหนียวหนืดเลยนะ
อะไรเหนียวอะ
เข้า
อะไรเหนียว
อือหือเหนียว อันนี้ไปไหว้เจ้าที่ป่ะ ไหว้นะ
เอาไปไปจะทีไหม
ไม่
อันนี้ของพ่อ
เราจะไป ไปไหว้เจ้าที่ด้วย
อืม เนี่ยครับ แช่ไว้สองวัน อืม
อะไร ไหว้เจ้าที่
อืมมีวุ้นด้วยนะ
เนี่ย
โอ้โหแม่งหวาน
นี่หวานด้วย
เอาไหมเอาไหม เอามา
ไม่เอา
ไม่เอา อือ
ไม่ทำอะไร
อีกสักแก้ว
ไม่เอา
น้องพอดปิดประตูยุงเข้าไอ้เป๋ก็จะเข้ามาด้วยเนี่ย
แล้วครับ
ปิดประตูบ้านก่อนเด้อ
อีกจะเข้ามาด้วยใช่ไหม
ไอ้เป๋มันจะเข้ามาเนี่ย
อะไรครับ
ไอ้เป๋มันจะเข้ามายุงมันเข้าปิดบ้านเร็ว สุดยอด
เอ๋เข้ามาแล้ว
อะไรนะ
น้องพอสเอาแก้วนี้ไปชนกับพ่อ พ่อเอาแก้วนี้ไปชนกับพ่อลูก
นะครับ แบบนี้ร้อนไหม ร้อน
เย็นไม่หายอ่ะเดี๋ยวดูเลย เพราะว่าแช่ไว้สองวัน
อันนี้เอาใจ
อันนี้ร้อน
ชนกับพ่อ
เอามาชนกับพ่อน้ำ
ไหม
อ่ะร้อนถึงเอา
เต้าหู้ จับดี
ร้อน พ่อร้อนไหม
ไม่ร้อนลูกนิดเดียว
ๆจับดีๆจับดีๆกำแน่นๆนะชนไหม
เออนั่นแหละ
ชน
เอาโห ยกเอาแม่ไปเก็บ อืมยกนะ อื้อหือ พ่อขอ
ร้อนไหม
ไม่อร่อย
พ่อเอาไหมล่ะ
เอา
พ่อเก่งแล้วไง
สุดยอด